สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ DCR Farm ค่ะ
ครับผม DCR Farm
ใช่ค่ะ
มาจากไหนครับพี่
มาจากอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ พิกัดฟาร์มจับไปได้เลยค่ะ DCR Farm นะคะ วันนี้จะพามารู้จักกับเจ้า JR นะคะ เจ้า JR ก็เป็นลูกพ่อเก้าเจริญนะคะ เป็นลูกของแม่มุก แม่มุกอะทายาทของซูโม่ค่ะ ก็เป็นสายเพชรอุดรนะคะ
แม่มุก
ค่ะ แม่มุก
ก็ใบยก
ใช่ค่ะ ย้ายเป็นใบยกค่ะ
พอเป็นคือเก่าเจริญ
ใช่ค่ะ พ่อเก้าเจริญนะคะ ปัจจุบัน JR อายุ 25 เดือนค่ะ วันนี้ลงประกวดรุ่น 24 ถึง 28 เดือนนะคะ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้เจ้า JR น้ำค่ะ ถ้าท่านใช่ค่ะ
2 ปี
2 ปี 1 เดือน ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ใช่ค่ะฟันน้ำนม ตอนนี้ก็เปิดรับผสมอยู่นะคะ เปิดรับผสมอยู่ราคา 3,000 บาท รับประกัน 3 ครั้งค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจในพันธุกรรมของเจ้า JR นะคะ สายเพชรอุดรนะคะแล้วก็พอเก่าเจริญนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นเรื่องความกว้างของลำตัวนะคะ แล้วก็ความยาวความเป็นเจ้าเนื้อนะคะ ผู้หางสวยนะคะ พันธุกรรมเพิ่นนะคะ นี่ค่ะคือความโดดเด่นของเจ้า JR นะคะ ผู้ใดอยากได้พันธุกรรมที่มีความเป็นเจ้าเนื้อค่ะ ไปตอบโจทย์ได้นะคะ ราคา 3,000 บาทค่ะ รับประกัน 3 ครั้งนะคะ
พิกัดฟาร์ม
พิกัดฟาร์มอยู่บ้านโคกสูงบ้านเลขที่ 90 หมู่ 8 ตำบลยาง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 092 715 0130 แล้วก็ 061 437 5197 ค่ะ พิกัดฟาร์มจะไปที่ DCR Farm เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
วันนี้เอาว่าจะตก
เอามา 1 ตัวค่ะ
ตัวนะครับพ่อ
ค่ะ ค่ะ สนใจในพันธุกรรมก็แบ่งค่ะ เราก็เปิดราคาแบ่งอยู่นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อได้เลยนะคะ
เปิดผสมด้วย
ใช่ค่ะ
ก็แบ่งปัน
ค่ะ ดีกรีเดินสนามก็ได้แชมป์มา1แชมป์ฟันน้ำนมนะคะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองจิกค่ะ ที่ต้นปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้รองชนะเลิศอันดับที่ 2 งานมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ ก็มีผลงานชมเชยอีกมากมายค่ะ แล้วก็ถ้วยรางวัลนะคะ ก็ผลงานการเดินประกวดก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีค่ะเจีย ดูลักษณะเขาค่ะ จุดเด่นแมนค่ะ กว้างเนื้อหนังดีค่ะ หน้าตาหล่อ สายสุดหล่อค่ะ หลานสุดหล่อทวดเพิ่นเป็นปูสุดหล่อค่ะ ก็หน้าตาจะหล่อเหลาคืออัตลักษณ์ได้ชัดเจนนะคะ
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
ใช่ค่ะ
ผู้ใดอยากได้สายนี่นะครับ
สายนี้ตอบโจทย์ได้ดีค่ะ
เขาว่าผสมหรือว่าอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
ค่ะ ค่ะ เราก็เปิดแบ่งค่ะ จังโทรมาคุยรายละเอียดกันค่ะ
ครับพี่ซื้อยังครับ
พี่ชื่อดวงใจค่ะ
ครับพี่ดวงใจเนาะ
ใช่ค่ะ
ดวงใจได้เลย
ค่ะ วันนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ลงสนามนะครับกำลังเตรียมตัว
ลงรุ่น ค่ะกำลังเตรียมตัวค่ะ
เข้าสนามนะครับวันนี้รุ่น
ค่ะ
24
4 ถึง 28 เดือนค่ะ
ถึง 28 เดือนนะครับเจ้า
ค่ะ
JR
เจ้า JR ค่ะทุกคนน่าจะรู้จักดีขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ดีค่ะ โอเค
ยาควายยาวัว ตาพระราม ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยเจริญอาหาร ยาประสาทน้ำนม ตาพระราม ช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่วัวแม่ควาย ยาบำรุงครรภ์ตาพระราม ช่วยบำรุงลูกวัวลูกควายในท้อง